สวัสดีค่ะ พบกันใน Yimsuay Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งในช่องปากค่ะ ทราบกันไหมคะว่าโรคมะเร็งในช่องปาก ถือว่าติดใน 1 ใน 10 อันดับนะคะของโรคมะเร็งทั้งหมด โดยจะพบประมาณ3%ของโรคมะเร็งทั้งหมดค่ะ มะเร็งช่องปากที่พบบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะได้แก่มะเร็งช่องปากชนิด Squamous Cell Carcinoma นะคะ ซึ่งจะพบ90%ของมะเร็งช่องปากทั้งหมดค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะพบในผู้ที่มีอายุมากกว่า 40 ปีเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็จะพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งในช่องปากนะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเกิดจากการสูบบุหรี่ หรือว่าคนที่ชอบเคี้ยวหมากนะคะ หรือว่าพวกยาสูบ เพราะว่าสารพวกนี้นะคะ พวกหมากหรือว่าพวกยาสูบจะมีสารก่อมะเร็งด้วยค่ะ สาเหตุที่2นะคะ เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปค่ะ สาเหตุที่3นะคะ ก็เกิดจากกรรมพันธุ์ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามักจะพบบุคคลในครอบครัวนะคะ เคยมีประวัติของโรคมะเร็งในช่องปากค่ะ ข้อ4นะคะ เกิดจากการบริโภคผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์ ข้อที่5นะคะ เกิดจากการติดเชื้อ HPV นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งที่ปากมดลูกนะคะ และข้อที่6นะคะ ก็เกิดจากการเป็นแผลเรื้อรังในช่องปากเป็นเวลานาน อย่างเช่น คนที่มีฟันผุฟันแตกและบิ่นนะคะ ทำให้เกิดการระคายเคืองในช่องปากเป็นระยะเวลานาน หรือว่าในคนที่ใส่ฟันปลอมที่หลวมนะคะ หรือว่าการทำฟันปลอมแบบผิดวิธี ก็อาจจะทำให้ก่อให้เกิดโรคมะเร็งในช่องปากได้ค่ะ ตำแหน่งที่พบบ่อยที่สุดนะคะ ที่จะเป็นโรคมะเร็งในช่องปากได้แก่ลิ้นนะคะ หรือว่าบริเวณพื้นใต้ลิ้นค่ะ คราวนี้เรามาดูลักษณะนะคะ หรือว่าสัญญาณเตือนภัยว่าเราจะทราบได้ยังไงว่าเราเริ่มมีอาการหรือว่าเริ่มเป็นโรคมะเร็งในช่องปาก อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเราพบว่าเราเป็นแผลเรื้อรังในช่องปากนานเกิน 2 สัปดาห์ หรือถ้าเราพบลักษณะเป็นฝ้าขาวนะคะ ที่บริเวณลิ้นแล้วเราไม่สามารถขูดออกได้ หรือเมื่อคลำดูแล้วนะคะ บริเวณลิ้นหรือว่าริมฝีปากมีลักษณะเป็นก้อนไตแข็ง หรือถ้าเรามีอาการแสบคอเรื้อรัง หรือว่าพบว่ามีอาการกลืนลำบาก พบก้อนที่บริเวณลำคอ ถ้าเราพบลักษณะดังกล่าวนี้นะคะ แนะนำว่าควรรีบไปพบแพทย์หรือทันตแพทย์ค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการตรวจมะเร็งในช่องปากด้วยตัวเองนะคะ วิธีตรวจมะเร็งในช่องปากด้วยตัวเองนะคะ ง่ายๆเลยอันดับแรกนะคะ ก็คือให้เราสำรวจนะคะอวัยวะในช่องปากของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลิ้น เพดานปาก กระพุ้งแก้มนะคะ หรือว่าบริเวณริมฝีปาก หรืออ้าปากดูบริเวณต่อมทอนซิลนะคะ ว่ามีอาการผิดปกติ ดังที่หมอได้บอกไปเมื่อตะกี้หรือเปล่านะคะ ว่ามีฝ้าขาว มีแผลเรื้อรัง หรือมีลักษณะแดง หรือเรามีอาการเจ็บคอที่บริเวณลำคอนะคะ มีอาการกลืนลำบากหรือเปล่า อันนี้เป็นวิธีตรวจง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจหรือว่าลังเล ก็ให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ หรือว่ามีลักษณะที่ไม่แน่ใจอย่างที่หมอบอกนะคะ ก็ลองสำรวจตัวเองง่ายๆดูนะคะ ว่าเข้าข่ายในเรื่องของโรคมะเร็งในช่องปากหรือเปล่า แล้วพบกับสาระดีๆใน Yimsuay Channel ได้ใหม่นะคะ ในคลิปถัดไป